ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่และดิฉันจงอางครังซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียงหัวหน้านกพงศกรนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูการเปลี่ยนแปลงของวันนี้ค่ะเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ของหมอลำนามวิหคเลยค่ะหลังจากที่ตั้งวงมาสองปีวันนี้มีการเปลี่ยน เปลี่ยนวง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัว เพราะฉะนั้นแล้วเมียหัวหน้าจะพาไปดูด้วยเหตุผลประการไหนไปเลยค่ะ มีสิ่งแบบแปลกใหม่ขึ้นมานะคะคุณผู้ชมค่ะ หมอลำนามวิหกแต่วันนี้ไม่ใช่หมอลำนามวิหกค่ะ เป็นหมอลำอะไรไปดูค่ะ หมอลำนามวิหกแต่วันนี้ไม่ใช่นามวิหกนะคะ ไม่ใช่นามวิหกให้คุณผู้ชมไปดูจับตาดูดีๆจับตามองดีๆนะคะ ส่วนเหตุผลที่แท้จริงนั้น ไม่รู้ว่ามาจากอะไรนะคะนี่ ข้างบนเป็นหมอลำนามวิหกอ่ะดูให้ชัดๆตรงข้างหน้ายังเป็นหมอลำนามวิหกอยู่ แต่มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเปลี่ยนเข้ามา เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแบบรวดเดียวเลยนะคะเห็นป้ายไหมคะป้ายยังเป็นหมอลำนามวิหกค่ะ ยังเป็นหมอลำนามวิหก แต่ข้างล่างคุณผู้ชมดู ตัวหนังสือสีขาว ตัวหนังสือสีขาวด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเขียนว่าหมอลำเสียงวิหก หมอลำเสียงวิหกค่ะ เปลี่ยนชื่อ คณะ จากหมอลำนามวิหก เพิ่มเติมเข้ามาเป็นหมอลำเสียงวิหกหมอลำเสียงวิหก เห็นไหมคะหัวหน้ากำลังดูกำลังควบคุมอยู่กำลังเพิ่มเติมอยู่เพราะชื่อนี้ มีศิลปินท่านหนึ่งซึ่ง คณะหมอลำนามวิหกให้ความเคารพนับถือขอเอ่ยนามถึงคุณแม่สิริพรอำไพพงศ์นะคะแม่จะมาไหว้ครูทุกปีทุกปีแม่จะมา ไหว้ครูมาเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกๆทุกปีแม่เคยบอกให้เปลี่ยนจากนามวิหกเป็นเสียงวิหกตั้งแต่ปีแรกที่ตั้งวงแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ มาวันนี้ก็เลยเพิ่มเติมเข้ามาเพิ่มเข้ามาเป็นหมอลำเสียงวิหก ปกตินามวิหกก็จะ ถ้าแปลแล้วก็คือหมอลำนามนกนั่นเองนะคะวิหกก็แปลว่านกเนาะ นะคะ นามวิหกก็คือนกค่ะมาจากหัวหน้านกพงศกรเสียงวิหกก็คือเสียงนกค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็แปลง่ายก็คือหมอลำเสียงนกค่ะ หมอลำเสียงของนกนะคะให้โด่งดังไกลให้มีชื่อเสียงดังไกลดังกระฉ่อนเหมือนเสียงนก เสียงกล่อมไพเสียงกล่อม แดนอีสานเสียงกล่อมศิลปะวัฒนธรรมเสียงกล่อมหมอร้องหมอลำเสียงกล่อมวงการหมอลำให้เป็นเสียงวิหกอยู่ตลอดปีตลอดไปตลอดกาล อ่ะให้ดูใกล้ๆนี่ หมอลำเสียงวิหกค่ะ หมอลำเสียงวิหกค่ะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะฉากด้านหลังนะคะด้านหน้าของอาจารย์นักดนตรีเป็นเสียงวิหกหมอลำเสียงวิหกค่ะแต่ด้านบนยังเป็นหมอลำนามวิหกเหมือนเดิมนะคะ อ่าอันนี้จากการตั้งข้อสังเกตนะคะถ้าจะเปลี่ยนเป็นเสียงวิหกไปเลยคนก็อาจจะไม่รู้นะคะ หรือถ้าเป็นนามวิหกอย่างเดียว ก็มีคนท้วงติงเข้ามามีเยอะอยู่ค่ะหลังจากที่เราประสบปัญหามาหลายๆอย่าง ก็มีคนท้วงติงเข้ามาน่าจะเปลี่ยนชื่อวงค่ะวันนี้ก็เลยเพิ่มเติมเปลี่ยนเข้ามาแล้วค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นความเชื่ออีกด้านหนึ่งนะคะ นะคะเพราะว่าเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความเคารพนับถือค่ะท่าน แนะนำมาตั้งแต่ปีแรกที่ตั้งวงแล้วนะคะแต่ นามวิหกคือฉายาที่ คู่ควบคู่กับหัวหน้านกพงศกรมาตลอดก็เลยยังไม่ตัดสินใจไม่ได้นะคะ มาวันนี้ก็เลยเพิ่มเติมเข้ามาค่ะเพื่อที่จะให้คนชินหูชินตากับคำว่า หมอลำเสียงวิหก อาจนะคะอันนี้คือการการตั้งข้อสังเกตของดิฉันจงอางคางซอดแจ้งนะคะการตั้งข้อสังเกตของเมียหัวหน้านะคะอันนี้ยังไม่ได้ถามจากปากสามีค่ะว่าจริงเท็จประการใดนะคะแต่วันนี้มีความเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะเดี๋ยวจงอางจะไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมเข้ามาทำไมหมอลำเสียงวิหกจึงมาคำว่าเสียงวิหกมาจากไหนเหตุผลไหนจึงเพิ่มคำว่าเสียงวิหกเข้ามานะคะเดี๋ยววันหลังจะไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมวันหลังจะไปสอบถามเพิ่มเติม ว่าแรงบันดาลใจมาจากไหนนะคะเหตุใดถึงเปลี่ยนชื่อเป็นหมอลำเสียงวิหกนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆนะคะแต่การตั้งข้อสังเกตของจงอางก็คือถ้าจะเปลี่ยนเป็นเสียงวิหกไปเลยคนก็จะไม่คุ้นหูคนก็จะไม่คุ้นชินคนก็จะไม่คุ้นกับชื่อนั้นก็เลยต้องมีคำว่าหมอลำนามวิหกด้านบนแล้วก็เสียงวิหกด้านล่างนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นเคล็ดแบบไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหลังจะไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมวันหลังจะไปนะคะ สัมภาษณ์จากปากผู้นำทีมงานของเรานะคะเดี๋ยววันนี้ก็ ปรับแก้ไปก่อนฉากก็ กำลังแก้ไขปรับปรุงใหม่ค่ะส่วนฉากเวทีที่มันพังเสียหายไปก็ตอนนี้ก็สั่งช่างเขียนใหม่อยู่นะคะสั่งให้ช่างเขียนใหม่ช่างทำใหม่อยู่นะคะก็ยังไม่แล้วเสร็จค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เลยต้องแก้สถานการณ์ไปก่อน อ่าทำ แบบพลางๆไปก่อนนะคะเอาตามสถานการณ์ไปก่อนนะคะเพื่อที่จะให้มันดูดีที่สุดค่ะเพราะปกติแล้ว ฉากของเราก็ยิ่งใหญ่อลังการพอสมควรแต่เผอิญโดนลมพายุพัดกระหน่ำทำลายไปก็เลยต้อง นี่ค่ะเหลือแค่นี้ก่อนอ่ะซูมให้ดูอีกชัดๆตัวหนังสือสีขาวนะคะ ตัวหนังสือสีขาวเขียนว่าหมอลำเสียงวิหก มีคอควาย นะคะการันนะคะ หมอลำเสียงวิหก คอควายการัน นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเหตุผลไปทราบเหตุผลวันหลังเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์หัวหน้าให้รับฟังก็แล้วกันนะคะวันนี้ให้มาดูความเปลี่ยนแปลงไปก่อนว่าจากหมอลำนามวิหคเป็นเสียงวิหคด้วยเหตุผลไหนประการใด นั้นยังไม่แน่ชัดนะคะ อันนี้คือการตั้งข้อสังเกตของจงอาง คิดเองล่วงหน้าก่อนนะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกการรับชมค่ะรักทุกคนรักทุกท่านค่ะวันนี้มาให้กำลังใจได้นะคะพรุ่งนี้นะคะเราแสดงอยู่ที่ บ้านกำเนิดเพชร จังหวัดเลยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเลยบ้านกำเนิดเพชรอำเภอเมืองจังหวัดเลยเราไปทุกปีสามปีซ้อนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอบพระคุณทุกการ